หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยมชม สี่สายชมนี่ หาดูได้ยากคาบกุมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ด นี่เม็ดแร่เม็ดตามองค์พระชม นี่พิมพ์นิยม สวยที่สุดในโลกชม หาดูได้ยากชมนี่ ลำคอลึกชมนี่ ลึก เห็นลำคอชม เนี่ยลึก เอ็นเส้นคอชม สองเส้น คอลึกชม หาดูได้ยากชมนี่ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานชม รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม สวยที่สุดในโลกชม สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ